Smart Life กับ TOT
น้องมิ้ง รายการนี้มาเมื่อคืนแล้วไม่ใช่เหรอลูก
มิ้งกำลังดูรายการย้อนหลังผ่านแอป TOT iptv ค่ะแม่ อยากจะดูรายการย้อนหลังที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ดูได้ทั้งจากแท็บเล็ตและก็มือถือด้วยค่ะ
อืม
แม่ไม่จำเป็นต้องดูผ่านทีวีอย่างเดียวแล้วนะคะ
อืม
อยากจะดูรายการบันเทิงกีฬา หรือว่าอยากจะดูหนังพร้อมกันทั้งสี่คนก็ทำได้ค่ะ
อืมอืม
แถมยังดูย้อนหลังได้ตั้ง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงด้วยนะคะแม่
โหเยี่ยมเลยลูกแล้วก็เพิ่งบอกแม่เนาะถ้าอย่างนั้นวันนี้นะแม่ทำกับข้าวเสร็จแล้วอะแม่จะมานั่งดูละครอีกครั้งหนึ่งนะตอนอวสานนะแม่ยังอินไม่หายเลยลูก
ได้เลยค่ะ